นะครับเนาะ กะมาเบิ่งสำหรับกอนี้นะครับเนาะ นะ แขนงบนเนาะ จะออกมาจากแขนงกะซ่างเนาะครับเนาะ เฮากะเลือกเอานะครับเนาะ กิ่งกลางเท่านั้นนะครับเนาะ เป็นหยังคือต้องเลือกเอากิ่งกลางเท่านั้น ในการตอนเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาเอากิ่งข้างไว้เนาะครับเนาะ ไม่ได้กิ่งใหญ่เท่าใดกะซ่างเนาะ ออกฮากซ้านะครับเนาะ การเจริญเติบโตก็ซ้านะครับเนาะ เฮาก็เลยต้องเลือกเอากิ่งกลางไว้นะครับ เอากิ่งกลางออกเนาะ เอากิ่งข้างออกให้หมดครับผม เหลือไว้เฉพาะกิ่งกลางนะครับเนาะ มันหลังจากนี้นะครับ ประมาณจัก เฮาเอากิ่งข้างออกนะครับเนาะ ก็อยู่ประมาณ 2-3 นะครับ อาทิตย์ เฮาก็จั่งมาตัดนะครับเนาะ ใต้ข้อเนาะ ตัดใต้ข้อเพื่อที่จะให้ไผ่นะครับเนาะ ให้ไผ่เฮานี่แตกเป็นสองตาแล้วนะครับ หลังจากแตกเป็นสองตา เขามีข้อประมาณสี่ห้าข้อ เฮาก็หุ้มได้เลยนะครับเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้น หลายๆ คนกะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ หลังจากที่เฮาชักยอดครับผมนะครับ ก็คือตัดยอดทิ้งเนาะ ตัดยอดทิ้งนะครับ ไผ่สูงประมาณเมตร 2 เมตร เอาตัดยอดออกประมาณเมตรหนึ่ง อันนี้นะครับเนาะ ไผ่ผมสูงประมาณ 3 เมตรนะครับเนาะ ผมกะตัดยอดออกนะครับเนาะ ให้เหลือประมาณ 2 เมตรนะครับเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดกิ่งตอน หลังที่ผมตัดยอดแล้วนะครับเนาะ ผมกะมาลิกิ่งเนาะ ลิกิ่งข้างนะครับ ลิกิ่งแขนงที่บ่ได้ใช้ในการตอน ที่บ่มีประโยชน์ออกนะครับเนาะ เพื่อที่จะเหลือแขนงกลางไว้นะครับเนาะ ถ้าตอนในต่อไปนะครับ หลังจากนี้ประมาณ 1 เดือนนะครับเนาะ กิ่งกลางเนาะ ชักยอดนะครับเนาะ กิ่งกลางนะครับ แตกเป็นข้อนะครับเนาะ หรือเจริญเติบโตนะครับเนาะ ผ่านจากนี้ประมาณ 1 เดือนนะครับ เห็นข้อนะครับเนาะ ผมก็จั่งมาตัดกิ่งกลางอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อที่จะให้แตกนะครับ เป็นสองแขนง แล้วจั่งหุ้มนะครับเนาะ จั่งเฮ็ดตุ้มตอนนะครับเนาะ อันนั้นมันก็เป็นวิธีการนะครับ ต่อไปในการเฮ็ดกิ่งตอน เฮ็ดตุ้มตอนนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังบ่ทันได้ชักยอดครับผม กะมีหน่ออยู่นะครับเนาะ ก็ทันได้นะครับ ท่วมหัวนะครับเนาะ บ่ทันได้พอ ยอดนะครับ สูงนะครับ บ่ทันพอนะครับ ที่ผมต้องการ ตอนนี้ก็สูงประมาณ 3 เมตรนะครับเนาะ ยอดเนี่ยนะครับ สูงประมาณ 3 เมตรนะครับ แต่ว่าผมว่าจะเก็บยอดนี้ไว้นะครับเนาะ แต่ยอดนี้ก็คือสูงประมาณ 2 เมตรกว่าๆ 2 เมตร 50 นะครับเนาะ เนี่ยเห็นบ่นะครับ อันนี้มันก็สูงจากยอดที่ผมชักก็คือประมาณแค่ 50 กว่าเซนนะครับเนาะ ยังบ่ทันได้อยู่ในความต้องการ ก็เลยต้องปล่อยให้สูงกว่านี้จักหน่อย จั่งจะมาชักยอดนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกกอสุดท้ายเนาะครับเนาะ ในการแต่งกิ่งกลาง